ผมกลัวอันนี้
กลัวแล้วอย่าซ่าอายุเท่าไหร่มึง
สามสิบครับ
เออรุ่นลูกกูละ
ครับ ผมไม่ได้
จะเสียค่าปรับหรือจะไปโรงพัก
เดี๋ยวเสียค่าปรับเอ้ยเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเอา
จะ
ใบสั่ง
ใบสั่ง
ไปโรงพัก
ค่ะ
พี่เอาใบสั่ง
เอาใบสั่ง
ผม
เอาไปสั่งใช่ไหม
ผมรีบพี่ของ
ค่ะ
เออรีบนะเดี๋ยวมึงรอมึงได้ช้าแน่นอน วันนี้มึงไม่ต้องไปไหนละ
งั้นผมโทรบอกเจ๊ก่อน
เดี๋ยวกูขอหมายเลขทะเบียนก่อน อย่าซ่านะมึงอ่ะ กูเจอมาเยอะแล้วไอ้พวกนี้ ควันดำด้วยมึงอ่ะโดนหลายกระทงเลย มึงมาจากไหนจันทร์ใช่ป่ะ ฮะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ไหน พูดมากเดี๋ยวกูเอาแม่งคืนนี้มึงไม่ต้องไปไหนหรอก
พูดมากอะไรก็พูดดีๆนะคะ
พูดดีๆแต่อย่าแหกปากเลยนี่มึงกำลัง
เอ้า
เดี๋ยวไปโรงพักเดี๋ยวไปโรงพัก
พี่โทรหาเจ๊ไม่ติด
มึงอย่ากระแทกเสียใส่กูเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหลายคดี คดีเถียงเจ้าหน้าที่ด้วย
ผมขอดู
อายุเท่าไหร่แล้วมึงอายุเท่าไหร่ละ
ผมขอดูไอ้อันนี้พี่หน่อย
ขอดูบัตรหน่อยสิคะ
ได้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  เดี๋ยวกูไขทะเบียนก่อนมึงชื่ออะไร ไหนเอาบัตรมา
โอ้ย มาพี่มาผมก็ถ่ายรถพี่เหมือนกันแหละมา
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนรถเดี๋ยวโดนรถ
ครับไม่เป็นไรครับผมถ่ายรถพี่เหมือนกันแหละ
คุยดีๆไม่เป็นนึง
ไหนส่งอะไรไหนส่งอะไร ถ่ายเลยถ่ายเลย เอาบัตรไหม
โอ้ย มาพี่มาผมก็ถ่ายรถพี่เหมือนกันแหละมา
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนรถเดี๋ยวโดนรถ
ครับไม่เป็นไรครับผมถ่ายรถ
คุยดีๆไม่เป็น
ผมก็รีบ
คุณขับอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องไปข้างหน้า
เนี่ยเขามามาขวางแม่ผมไปเนี่ย
วันหลังจะทำแบบนี้นะ
เนี่ยรถ
เออเดี๋ยวก่อน
รถบ้านเนี่ย
มันมีเรื่องกันอยู่
เขามาขวางผมไม่ให้ผมไปว่ารถผมควันดำว่ะผมรีบ
เขาคือใครคะ
เขาคือใครครับ
ฮะเขาคือใครคะ
เขาคือใครเขาเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ที่ไหนอ่ะมันยาอ่อนมันขับอย่างเงี้ยมันอยู่ในเลนของคนขับรถอ่ะเออ
แม่จะมาเอาตังค์ผมด้วยไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย
มันยาอ่อนไอ้หาเนี่ย
มันคนแถวนี้ใช่ไหมคะ
มันคนขายของมันไปทั่วหมดเลยนี่ขายของเหมือนกัน
เขาจะมาขวางรถผมเนี่ยเป็นร้อยเวร
เออหนูขอถ่ายหนู ขอถ่ายไว้หนูจะได้เอาไปลง เฟซบุ๊ก ขอบคุณมากเลยค่ะที่ช่วยเนี่ยค่ะ
โอ
ปัญญาอ่อน้น่ะไม่รู้มันเป็นหาอะไรมันอ่ะ
มันมาถึงมันขึ้นเสียงใส่พวกหนูใหญ่เลยขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยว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  นี่อยู่อำเภอแกแหละ
ไม่ใช่ตรงตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไร
ตรงนี้คืออะไรคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้นี่ไอ้นี่กองดินกองดินกองดิน
ก่อนถึงแกงอ่ะก่อนถึงแกงกองดินลุงควร
เลยกองดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันเป็นรถบ้านมันมาหลอกเอาตังค์มันบอกว่าผมรถผมควันดำ
ใจใจเย็นเย็น ไม่ไม่เมื่อกี้หนูมาทำอะไรกับมันน่ะ
ผมผม
ไม่ค่ะหนูขับมาดีๆมันบีบแต่ให้หนู คิด
ก็มันปัญญาอ่อนไอ้เนี่ยมันขายของตลาดนัดอ่ะมันยังโอ้โห
โอ
เดี๋ยว้ใจเย็นใจเย็น
ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลย
ใจเย็นใจเย็น ยังอยู่ใช่ไหมไปแล้วเนี่ย
ไปหรือยังงั้นหนูจะ
ไอ้หา
มันไปแล้วไปแล้ว
ได้แจ้งตำรวจ
แต่มันรู้จักกันน่ะ
โอ้โห
วันนี้พี่เอาซาเล้งมา มันแต่ปกติพี่จะเอารถยนต์มาไง ปัญญาอ่อน
โอ้โห หนูก็เพิ่งเคยเจอ มาถึงขึ้นเสียงใส่ผมเขาบอกว่าเขาเป็นร้อยเวร
ร้อยเวรปัญญามันเนี่ยไอ้ร้อยเวร <laughs> ไอ้เวร
ไอเวรปะไลอะสิเนี่ย
โอเคโอเคจบไม่ต้องไม่ต้องถ่ายละ
ขอบคุณมากค่ะ